superopen 2จังหวะ
สองจังหวะคันนี้เป็นผลงานของ
นามาโนชเซอร์วิส
นี่ลุงก็จะพามาดูว่าผลงาน2จังหวะนะฮะนี่โหอลังการไม่แพ้4จังหวะเลยตั้งแต่ตัวรถเพราะว่ารถคันนี้แม่งมีประวัติยาวนานมากกว่า7 ปี
โอ้คันนี้
ใช่บล็อกเครื่องเนี่ยเป็นบล็อก Y125
Y125
ลีดที่ลงไปเนี่ยเป็น6ใบ
บัลเลอร์
V-Force เฮ้ยไอ้มอสมึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย
จะมาสมัครเป็นตัวขี่ครับ
โอ้ย
ตัวขี่ 80 โล
มอส
ไม่มีใครกล้าขี่ไงพี่ลูกสูบมันโตคันนี้นะ
ใช่เหรอ
ดูดิ
วันนี้มึงจะพามาดูอะไรก่อนดีกว่ามึงจะพามาดูอะไรก่อน
ลูกเบลเลอร์เลย อันนี้จะพามาดู
บอกคุณผู้ชมก่อน
superopen ของ KA 2จังหวะ
สองจังหวะ
ครับ
คันนี้เป็นผลงานของ
นามาโนชเซอร์วิส
นี่ดูโลโก้ด้วย
โนดทิพโพด
จริงคือหลายๆคนแบบว่าอาจจะน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะได้ยินเขาเรียกน้ามโนดว่าเจ้าพ่อสี่วาล์วใช่ไหมแต่จะบอกว่าคุณอาจจะเกิดมาไม่ทันในช่วงที่น้าทำสองจังหวะวันนี้ลุงก็จะพามาดูว่าผลงานสองจังหวะนะฮะนี่โอ้โหอลังการไม่แพ้สี่จังหวะเลยวันนี้เครื่องแรกก่อนเลยนี่นายอยู่ข้างหลังนู่น <laughs> ก็ คันนี้เครื่องเนี่ยเป็นบล็อกมาเลยหรือรถไทยเนี่ยเราเรียกว่ายามาฮ่าทัชหรือยามาฮ่าสปีด
ยามาฮ่าทัช
ถ้าเป็น
เครื่อง speed เหรอครับ
แต่จริงๆนี่เป็นเครื่องบล็อกนอกใช่ไหมครับนะ เป็น Yamaha Y125 เว้ยตลาดคุณไหม
Y1
ที่แบบว่าเวลาเราไปมาเลเซียเนี่ย คือเป็นรถที่ฮิตที่สุดในประเทศมาเลเซียเลยไบมอน
นี่สุดๆเลย
ตัวถังมัน body มันเนี่ยจะเป็นแบบนี้มีบังลมแบบเวฟรถเป็นรถผู้หญิงอย่างนี้เลยหันไปดู
ทำไมมันใส่ลูกขนาดนี้พี่
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวพี่จะแจกทรงให้ฟังแบบว่าตั้งแต่ตัวรถเพราะว่ารถคันนี้แม่งมีประวัติยาวนานมากกว่า7 ปี
โอ้คันนี้
ใช่เครื่องชุดเนี้ย สำหรับตัวบล็อกเครื่องเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆเลยนี่
โอ้
นิ่งๆจิ้มไว้ไม่ต้องแผนนี่ บล็อกเครื่องเนี่ยเป็นบล็อก Y125
Y125
ลีดที่ลงไปเนี่ยเป็น6ใบ
บัลเลอร์
V-Force
อันนี้ช่องใหญ่กว่าไอ้พอร์ตไอดีอีกเนี่ย
ลูกสูบดูนี่ดู อันนี้เป็นประเก็นอะไรมอส
อันนี้เป็นประเก็นบน
เป็นประเก็นบน
ประเก็นไทเทเนียม
หลายๆคนถามว่าทำทำไม
อันนี้ลูกสูบมันสูงไป
เพราะว่าตอนนี้นะครับจากเทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้ที่เพิ่มเติมไปให้รวมถึงเครื่องมือต่างๆนะครับก็พัฒนามาถึงการยืดชักต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนรถ2จังหวะนี่ยืดกันอยู่ระหว่าง1มิล 1.2 1.5 1.8 2 มิลนี่คือแบบว่า
5 2 มิล เต็มแล้ว
ขี้แทบแตกแต่ตอนนี้ปากันไปชัก5ชัก7แล้ว
ครับ
แบบเวฟเลยซึ่งคันล่าสุดที่เราทำของน้าแทนเห็นไหม
กระพงชัก5
ลูก68ชัก5ก็ได้ไปทั้งหมด63แรงม้าหลังจากแปลงหัวฉีดไปคันนี้นะครับ ขนาดลูกเท่าไหร่เดี๋ยวไปทำนะโนดเพราะว่าเราไม่ได้เอาเวอร์เนียวัด
วันนี้
มึงเอาไปอยู่รูไปแย่เสียกูหมุนมาเขาเบี่ยงนิ้วขาดอยู่ในเนี้ย
โห รูเบลเลอร์
มาดูนี่ไอ้มอสนี่เป็น rare item
หาจากไหนครับ
นี่เป็นล้อแม่เหล็กรถสูตร
ของเดิม
KX นี่เป็น
85
มีทั้ง85แล้วก็125เนี่ยโตเท่าๆกันแต่ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เป็นล้อแม่เหล็ก KX แน่นอนถ้าเป็นล้อแม่เหล็ก CR ก็จะเป็นอีกแบบนึงซึ่งกูจะบอก นี่ มาดู นายไม่ได้มีอันเดียวนะครับ
เป็นเข่งแล้วอ่ะ
มีเป็นลังใครที่สนใจนี่ CR มันจะเป็นอย่างนี้ มั้ง แต่ บอกเลยว่ามีให้เล่น นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อ Facebook มาโนเซอร์วิสทิพโพดเอ้ยมาโนทิพโพดได้นะครับ
มากี่โมง
ก็พร้อมทั้งการติดตั้งแผง แล้วก็ตั้งองศาจุดระเบิดไปเลยเรียบร้อย
modify เลย ครับ
คันนี้ก็ต้องบอกว่าทำไปเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย
ที่เรือนอยู่ตรงนี้
ใช่ กับ port
เอาไอดีไปไว้ข้างล่าง ท่อออกไหนพี่
ท่อก็ม้วนเลยครับม้วนขึ้นบนนี่ ม้วนเข้าตูดออกนี่
เข้ามานี่เข้านี่
บนออกหน้า
ใช่
ไม่ใช่
ก็ต้องบอกว่าเป็นสุดนะครับเนี่ยก็คือพลิกฝั่ง เอา port ไอเสียมาไว้ทางนี้แล้วก็ไอเสียวิ่งออกนี่ตั้งวิ่งไปนู่นแต่ตอนนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเทคโนโลยีดีขึ้น เราก็ปรับปรุงอีกแบบหนึ่งมาดูการเซ็ต เมื่อกี
ช่วงรถ้
นะมอสเราลองทำทรงนั่งดูแล้วเป็นไงบ้างวะ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้มึงลองอีกทีดิมึงลองอีกทีดิ นี่
แต่มอสตัวใหญ่ไปหน่อยอ่ะ
มึงขี่เวลามึงขี่มึงต้องอ่านตูดอีกนิดนึง
แล้วต้องอ่านตุนนี้
ไม่แต่มอสตัวใหญ่ไปหน่อย
เนี่ยฮะได้ไหมครับ
ได้
โอ
เฮ้ยไอ้มอสมันสามารถไปแข่งกับนักแข่งอินเดียได้เลยนะ
เค ใช่
เออ
จริงๆมอสมันตัวเล็กกว่านักแข่งอินเดียอีก
อินเดียแม่งใหญ่ ไอ้แล้วแจกส่งให้โซ่อบดิถังน้ำมัน
นี่ โชคเนี่ยก็คือ ตัดจนเหลือระยะยุบ1 นิ้วครึ่ง
ครับตามจุดของทางร้าน
เราไม่บอกว่ามันตัดออกไปเท่าไหร่เราบอกว่ามันเหลือระยะยุบเท่านี้เนี่ยดูดิ
เนี่ยนิ้วหนึ่งตรงรุ่น
ประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้ นะส่วนใหญ่รถแข่ง drag bike ก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เซ็ตน้ำมันให้มันตึงๆหน่อยแข็งๆหน่อยนะครับ
แกนนี้เป็นไทเทเนียมแท้
มาดูในส่วนของล้อหน้านี่ เป็นล้อ S ตอง collab มาโนเซอร์วิส
ไปลื่นมากเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้จับนะ
MT ขนาด 1.1 สีน้ำเงินประจำตัวของน้ามาโนดเลยถังนี้
เป็นแบรนด์
ถ้าใส่ถังอย่างนี้แสดงว่ามันจะเป็นคาร์บูเรเตอร์
ครับ
น้าได้คุยไว้ว่าเมื่อทำคาร์บูเรเตอร์วิ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแปลงเป็นระบบสูบเหมือนกัน นี่โช้คหลังเป็น YSS
ตัวท็อป
ตัวท็อป
ท็อปไหมครับ
ไม่มี sub tank แต่ตอนนี้ท็อปใหม่ล่าสุดมันมีแล้วไงมอสมันเป็น drag bike สปริงเล็กเลย แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านั้นหน่อยนะจะเรียกรุ่นเก่าก็ไม่ได้ swing arm เนี่ยบวก3นิ้วนะครับล้อหลังก็เป็นล้อขนาด 1.4 S2 MT สีน้ำเงินเหมือนกัน ดุมก็เป็นดุมสายย่อ นี่มาดูด้านข้างคลัตช์หน่อยว่าความคลาสสิกของคลัตช์ของมันเนี่ย เห็นปะ
อันนี้ตั้งใจไม่ทำสี
ก็คือรอมันเสร็จก่อนไงแล้วบิวทีเดียว ชุดแกนปั่นของตะลุป มันก็จะอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ครบ
นะครับแต่คันนี้ ก็เขาบอกว่า
มี balance ไหมครับคันนี้
คันนี้นี่ลองเปิดดูดิ นี่เห็นไหม
มีนะครับ
มีไหม
มีครับ
จะได้รู้กันไปเลย คือเดิมปกติเนี่ยมันเป็น6เกียร์นะ แต่
น้ำมาแปลงใส่5เกียร์
ใช่ <laughs> กันสะบุด
สะบัดสะบัด
กันสะบัดเป็นของโอลิน
โอลินแท้
สีทองแกนทอง
ครับ
จำนำได้
นอกจากนั้นนะไอ้มอสเรามาแอบดูอะไรนะฝั่งนี้ดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันคืออะไรวะ
อันนี้
นี่
เห็นเขาบอกจะไปใส่2จังหวะ
ลงมาดู โอ้โห อันนี้จะเอาไปใส่ KR ตัวใหม่ของนะ
KR ครับ
ซึ่งมันจริงๆแล้วมันเป็นฝา KTM
KTM
ไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับไม่ธรรมดาครับ
น้องๆคิดว่าจะใส่ได้ไม่ได้พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวจะรู้ว่าสุดจริงหรือเปล่าถามว่าทำไมต้องเลือกเป็นบล็อกของ KTM รู้ป่ะ ฮะไอ้มอส
เพราะมันแข็งแรงครับ
หน้าสัมผัสมันเยอะพื้นที่หน้าแปลนมันกว้างนะแล้วก็ดู
ครับ โอ้
มุมของโอ้โห ขนาด pot นะ เรียกว่าใหญ่โตระโหฐาน
อลังการ
นี่ มาดูฝั่งไอเสียกันบ้าง เห็นไหม
ออกโค้งเล็กน้อย
หลายคนแบบชอบพิมพ์ถามมามากในเพจ X-Tuner เลยมอนรู้ป่าวว่าถามว่าอะไรเรื่องของขนาดวาล์ว บางคนถามว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเราวาล์วไอดีกับวาล์วไอเสียต่างกัน3มิล5มิล4มิล
โอ้อันนี้ดูจากสายตาน่าจะมี5ครับ
มันดีต่างกันยังไง มี5แล้วก็ดูขนาดของ pot มันได้เลยนะว่า port ไอดีก็ใหญ่ แต่ port ไอเสีย ก็เล็ก
เพราะอะไรครับ
ทีนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องของการ ไปดีไซน์ที่ cam ถ้าขนาดของตัวไซส์วาล์วไอดีเสียมันต่างกันมากมันก็จะกลายเป็นว่าจะต้อง ไปใช้ความไปปรับเป็นที่องศาของ cam แทนว่า
อันนี้ไอเสียเยอะ
ไอเสียก็จะมีองศามากกว่าลิฟ รวมถึงลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทำไมถึงใช้ port เล็ก แน่นอนนะครับถ้า port เล็กมันจะเป็นเลย
แรงบิด
ไหลมันก็จะไหลช้ากว่าหน่อย
ครับ
แรงบิดในรอบต่ำมันก็จะดีฉะนั้นในรถทั่วไปที่แบบเป็นรถใช้งานเนี่ยถ้าคุณแบบอยากได้แรงบิดในรอบต่ำเยอะๆหน่อยคุณก็ต้องใช้ขนาดของ
วาล์ว
วาล์วแล้วก็ท่อทางไอเสีย
ที่เล็ก
ให้เล็กลงหน่อย แต่ถ้าถามว่าจะไปวิ่งสู้รถท่อใหญ่ๆเลย
ช่วยไม่ได้
ในรอบสูงๆก็ต้องบอกว่ายากนะ ยากหน่อยนะครับฉะนั้นทุกอย่างแล้วมันล้วนขึ้นอยู่กับองค์ประกอบนะครับเฮ้ย ใครอยากรู้ก็ไปติดตามในเพจไอ้คิงนะมันยังมีของเด็ดอยู่อีกในนู้น พี่อยากนำเสนอมากว่ะมอส ทางนี้ดีกว่า เพราะว่าหัวเครื่องมันอยู่ทางนี้ นี่
เฮ้ยชี้ไปไหน
เป็นไงอะ เว็บแวนโอเพนหัวโต เรียนคู่ด้วยอีกต่างหาก คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาไว้ไปแจกตรงที่สนามแล้วกัน ก็จะมีการนัด test กันอยู่เร็วๆนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากดูก็ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอของเราด้วยนะช่วงนี้ จะได้ขึ้นหน้า feed ขึ้นการแนะนำนะครับก็จะได้เรียกว่าน้องๆก็จะได้เห็นวิดีโอใหม่ๆของเรานะสำหรับคันนี้วันนี้เราจะยังไม่รีวิว นะก็ ติดตามชมแล้วกันว่า เราจะไปรีวิวที่สนามแล้วก็ทำการ test แล้วก็ติดกล้องด้วยใครอยากดู GoPro คันนี้
เดี๋ยวทำการ test หมายถึงเราจะขี่
ใช่กูจะขี่เองเลย
ไอ้เหี้ยเอาแล้ว
เป็นไง
มอส
แต่ขี่แค่201หรือ402พอนะ
อ๋อ
ก็คันนี้วิ่งโลไม่ได้ ใครอยากรู้ว่าลุงขี่รถสั้นได้หรือเปล่าก็ลองพิมพ์ไปดูนะครับ ไป สำหรับวันนี้มอส
สำหรับวันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับ